การนมัสการก็คือการให้คุณค่าการยอมจำนน และการยกย่องสรรเสริญพระเจ้า
เรื่องเล่าตีข่าว เรื่องดีๆ เรื่องที่ให้ความหวังและผมนิติพัฒน์จะเป็นกำลังใจให้คุณครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก้าวสู่ธันวาเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ พอถึงธันวาคมก็คิดถึงคริสต์มาสกันแน่นอนใช่ไหมครับ หลายคนเลยครับ กล่าววันคริสต์มาสเพราะนานที่ปีอ้นนั่นแหละครับ เทศกาลคริสต์มาสนับว่าเป็นเทศกาลหนึ่งที่หลายๆคนรอคอยและชื่นชอบ ทุกๆคนชอบช่วงเวลานี้เพราะบรรยากาศมีแต่ความสุขสนุกสนาน ไปเดินตามห้างสรรพสินค้าก็มีแต่เพลงคริสต์มาส บางคนชอบเพราะเป็นช่วงฤดูหนาว แม้ว่าส่วนใหญ่ประเทศไทยอากาศจะร้อนก็ตาม แต่ก็มีบางปีที่รู้สึกเย็นๆได้บ้าง บางคนชอบเทศกาลคริสต์มาสเพราะว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆมีการลดราคาสินค้าส่งท้ายปีบางคนชอบเพราะได้ของขวัญอีกหลายๆคนชอบเพราะจะได้ร่วมงานรื่นเริงต่างๆที่จัดเพื่อฉลองคริสต์มาส และพี่น้องรู้ไหมว่าวันคริสต์มาสเป็นวันที่โลกมาฉลองรวมกันทั้งเม็ด เพราะอะไร และวันคริสต์มาสนั้นสำคัญปรือกับชีวิตของท่านมากจริงๆนะครับ ในมัทธิวบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงข้อยี่สิบสาม ได้บอกเรื่องราวเกี่ยวกับคริสต์มาสแรกให้เราได้รู้ และถ้าหากเราดูให้ดีก็จะพบคำตอบว่าผู้คนในคริสต์มาสแรกเขาทำอะไรกัน ในข้อสอง พวกนักปราชญ์ได้บอกว่าเราจะมาเพื่อนมัสการท่านในข้อแปดกษัตริย์เฮโรดก็ได้บอกกับนักปราชญ์ว่า จงไปค้นหาพระกุมารนั้นเถิดเมื่อพบแล้วจงกลับมาแจ้งแก่เราเพื่อเราจะไปนมัสการท่านด้วย ในข้อที่สิบเอ็ดเมื่อนักปราชญ์พบพระกุมารเยซูแล้วจึงก้มลงนมัสการพระกุมารนั้น จะเห็นได้ว่าผู้คนในยุคแรกนั้นให้ช่วงเวลาคริสต์มาส เป็นเวลาแห่งการนมัสการ พวกโหราจารย์ที่บันทึกในพระคัมภีร์นั้นบางครั้งจะเรียกคนเหล่านี้ว่านักปราชญ์ เพราะเป็นคนชั้นสูงมีการศึกษาดีและมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จมีฐานะดี จากการบันทึกของคนในสมัยก่อนนั้น พบว่าปกตินักปราชญ์เหล่านี้จะเดินทางกันไปเป็นกลุ่มกลุ่มละประมาณสิบสองคน ดังนั้นจึงเชื่อว่านักปราชญ์ที่เดินทางมาพบพระกุมารเยซูนั้น น่าจะมีมากกว่าสามคน แต่เป็นกี่คนนั้นไม่เป็นที่แน่ชัด เพราะไม่มีการบันทึกไว้ แต่สิ่งที่เราเห็นอย่างชัดเจนก็คือ ความตั้งใจจริงของนักปราชญ์กลุ่มนี้ ที่ต้องการมานมัสการกษัตริย์ของชนชาติยิว มัทธิวบทสองข้อสอง คนเหล่านี้มีความมุ่งมั่นที่จะมาพบพระเยซูให้ได้แม้ว่าจะต้องเดินทางไกล ใช้เวลานานนับปี และการเดินทางระยะทางไกลในสมัยนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายไม่สะดวกสบาย หากต้องพบกับอุปสรรคและความลำบากต่างๆมากมาย ที่สำคัญคือ การลงทุนที่สูง เพราะต้องจ่ายเงินและเวลาในการเดินทางเป็นจำนวนมาก แต่นักปราชญ์กลุ่มนี้เห็นความสำคัญของการมาประสูติของพระเยซู แม้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนนับถือศาสนายิวก็ตาม แต่เขาก็รู้ว่ามีบุคคลสำคัญของโลกมาเกิดตามคำพยาน และสิ่งนี้ก็คุ้มค่าแก่การลงทุน เพื่อให้ได้มานมัสการพระองค์ มารวมกันฉลองการเกิดของพระเยซู การนมัสการคืออะไร ในภาษาฮีบรูเดิมหมายถึง การน้อมตัวลงหรือการนอนราบไปกับพื้นแสดงถึงการยอมจำนน ในภาษาอังกฤษโบราณคำว่านมัสการ worship หมายถึงการให้คุณค่ากับบางสิ่งบางอย่าง ดังนั้นการนมัสการก็คือการให้คุณค่าการยอมจำนน และการยกย่องสรรเสริญพระเจ้านั่นเอง นักปราชญ์เข้าใจ การนมัสการเป็นอย่างดี ก็ให้คุณค่าต่อการนมัสการเป็นอย่างมากจึงยอมลงทุนเดินทาง เพื่อมาพบกับพระกุมารเยซู เพื่อมารวมฉลองกับองค์กษัตริย์ ที่กำเนิดมาในโลกนี้ แล้วเราล่ะ เราให้คุณค่ากับการนมัสการมากน้อยแค่ไหน เรานมัสการพระเจ้า บนพื้นฐานความสะดวกสบายหรือไม่ เรายอมเสียสละอะไรบ้าง เพื่อที่จะได้มานมัสการพระเจ้า การนมัสการที่แท้จริงต้องมีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่นและยอมเสียสละบางสิ่งบางอย่าง ต้องมีการลงทุน เมื่อกษัตริย์เอโรดได้ยินพวกนักปราชญ์มาถามว่า กษัตริย์ของพวกยิวอยู่ที่ไหน พวกตนต้องการมานมัสการพระองค์ สิ่งนี้ทำให้เอโรดวุ่นวายใจ เพราะตัวเอโรดเองเป็นกษัตริย์ ปกครองอยู่ แต่นักปราชญ์กลับมาถามหากษัตริย์ที่ไม่ใช่ตนเอง เอโรดคงอยู่เฉยๆไม่ได้แน่นอน เอโรดจึงได้ถามพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกธรรมจารย์ ซึ่งมีความรู้ทางด้านพระคัมภีร์ว่า ในพระคัมภีร์มีบันทึกเกี่ยวกับกษัตริย์ของพวกยิวไว้ไว้อย่างไร และคำตอบก็อยู่ในมีคาบทที่ห้าข้อที่สอง แต่เจ้าเบธเลเฮม เอฟราธา ผู้เป็นหน่วยเล็กในบรรดาตระกูลของยูดาห์ เจ้าจะมีผู้หนึ่งออกมาเพื่อเรา เป็นผู้ที่จะปกครองในอิสราเอล ต้นตระกูลของท่านมาจากสมัยก่อน จากสมัยโบราณกาล ในพระคัมภีร์มีการพยากรณ์ว่า กษัตริย์ของคนยิว หรือพระเมสสิยา ที่จะมานั้นจะเกิดที่เมืองเบธเลเฮม แต่ถ้าเราสังเกตให้ดี ในนี้จะไม่ได้บอกว่าเบธเลเฮมเฉยๆแต่จะเป็นเบธเลเฮมเฮบราธา ทำไมถึงมีสองเมืองล่ะ คำตอบก็คือ ในสมัยก่อนนั้นมีเมืองเบธเลเฮมอยู่สองเมือง คือเมืองเบธเลเฮมที่อยู่ในแคว้นเซบูลุน ซึ่งในโยชูวาบทที่สิบเก้าข้อสิบถึงข้อสิบหกได้บันทึกตอนจับฉลากแบ่งที่ดิน ให้กับเผ่าเซบูลุน ซึ่งมีเมืองเบธเลเฮมปรากฏอยู่ในข้อสิบห้าด้วย กับอีกอันหนึ่งก็คือเมืองเบธเลเฮมที่อยู่ในแคว้นยูเดียซึ่งเป็นที่ที่พระเยซูมาประสูติ ซึ่งคล้ายๆกันจะเป็นเมืองเฮบราตา ดังนั้นมีคาจึงได้บันทึกว่า เบธเลเฮม เฮบราธา เพื่อที่ผู้อ่านจะรู้ว่าเป็นที่ไหน ลองคิดดูว่าพวกปุโรหิตและธรรมจารย์ ซึ่งรู้พระคัมภีร์เป็นอย่างดีรู้ว่ากษัตริย์ของพวกยิว จะมาบังเกิดที่เบธเลเฮมในแคว้นยูเดียซึ่งห่างจากกรุงเยรูซาเล็มประมาณเก้ากิโลเมตรนั้น แต่เขากลับไม่สนใจที่จะแสวงหาพระองค์ ซึ่งผิดกับพวกนักปราชญ์ที่อยู่ห่างไกลเป็นอย่างมาก การรู้พระคัมภีร์เป็นอย่างดีจึงไม่เพียงพอถ้าเราจะนมัสการพระเจ้า อย่ามุ่งหาแต่ข้อมูล แต่ให้เรามุ่งหาบุคคล เหมือนกับเมื่อเราไม่สบาย การหาข้อมูลต่างๆอาจจะทำให้เรารู้มากขึ้น แต่ถ้าอยากหายโรคเราต้องไปหาหมอ เมื่อมีปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายการอ่านคู่มือกฎหมาย ก็ไปสู่ไปหาทนายไม่ได้ ดังนั้น อย่าพอใจที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับพระเจ้า หาบทความเกี่ยวกับพระเยซู เพราะแม้ข้อมูลจะทำให้เราพึงพอใจ แต่นั้นยังไม่พอเราต้องหาบุคคลนั่นก็คือเราต้องแสวงหาพระเยซู และนั้นจึงเป็นการนมัสการที่แท้จริง เฮโรดได้เรียกพวกนักปราชญ์เข้ามาหาเป็นการลับๆและพยายามสืบถามข้อมูลว่าดวงดาวนั้นเริ่มปรากฏตั้งแต่เมื่อไร เพื่อจะได้รู้ถึงอายุของเด็กที่เกิดมา และเพื่อให้นักปราชญ์เหล่านี้เชื่อใจเฮโรดจึงให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่พวกนักปราชญ์ว่า ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล ให้ไปหาที่เมืองเบธเลเฮม เพราะพระคัมภีร์บอกเอาไว้ และเมื่อหาเจอแล้วให้กลับมาบอกเราด้วย เพราะตนเองก็อยากจะนมัสการ กษัตริย์ของพวกยิว ด้วยเช่นเดียวกัน คนชั่วจ่ายคำว่านมัสการพระเจ้าเหมือนกัน คนชั่ว ก็อาจจะไปโบสถ์เหมือนกันกับคนทั่วๆไป แต่แรงจูงใจของเขา นั้นมีแต่ความคิดที่ชั่วร้าย เฮโรดไม่ได้ต้องการที่จะยอมจำนนกับพระผู้ช่วยให้รอดที่จะเกิดมาแต่เขาต้องการปกครองพระผู้ช่วยให้รอด นั่นถ้าหากเฮโรดสามารถครอบงำกษัตริย์ของพวกยิวได้ ฐานะกษัตริย์ของเขา ก็จะมั่นคงขึ้น แต่ถ้าครอบงำไม่ได้ ก็กำจัดเด็กคนนี้ทิ้งเสีย เพื่อที่จะได้ไม่มีใครมาแย่งอำนาจได้ เช่นเดียวกับชีวิตเราถ้าพระเยซูไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตเรา การนมัสการของเราก็เปล่าประโยชน์ เพราะว่าใจของการนมัสการคือการยอมจำนน ถ้าเราไม่ยอมจำนน เราก็เหมือนกับเฮโรดที่อยากจะปกครองพระเยซูมากกว่าที่จะยอมอยู่ใต้การปกครองของพระองค์ เราจะเห็นว่าเมื่อนักปราชญ์ไม่กลับมาหาเฮโรด ตามที่ได้ตกลงไว้เฮโรดจึงได้สั่งคนไปฆ่าเด็กผู้ชายทั้งหมดในบ้านเบธเลเฮมและในบริเวณใกล้เคียง ที่มีอายุตั้งแต่สองขวบลงมา มัทธิวข้อสองข้อที่สิบหก เมื่อเราอ่านเรื่องราวการประสูติของพระเยซูนั้นเราจะเห็นว่า มารซาตานพยายามขัดขวางการบังเกิดของพระเยซูมาตั้งแต่เริ่มต้น เพราะมารซาตานนั้นเขารู้พระคัมภีร์ดี รู้ว่ามีการพยากรณ์มาตั้งแต่สมัยโบราณว่าพระเยซูจะมาบังเกิด หน้าที่ของมันก็คือพยายามขัดขวางการมาของพระเยซู เพื่อให้มนุษย์บนโลกนี้ยังคงจมอยู่ในความบาปต่อไป เพื่อที่จะได้ไม่มีใครรอดจากบึงไฟนรก แต่พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ว่ามารซาตานจะจ่ายจักรพรรดิออกัสตัสสั่งให้มีการจดทะเบียนสำมะโนครัวทั่วทั้งแผ่นดิน ทำให้โยเซฟและนางมารีต้องเดินทางจากนาซาเรต ไปยังเบธเลเฮม ซึ่งมีระยะทางเกือบหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตร ซึ่งการเดินทางในสมัยก่อนด้วยลาและการเดินเท้า ค่อนข้างลำบากมากสำหรับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ อีกทั้งยังต้องผ่านเมืองสมาเรีย ซึ่งไม่ค่อยชอบคนยิว โอกาสที่นางมารีจะแต่งจึงค่อนข้างสูง แต่พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่สามารถจ่ายแผนการที่ชั่วร้ายของมัน ทำให้แผนงานของพระองค์สำเร็จได้ พระเจ้าทรงใช้เหตุการณ์นี้ ทำให้สำเร็จตามคำพยากรณ์ ที่พระเมสสิยาจะมาบังเกิด ที่หมู่บ้านเบธเลเฮมในแคว้นยูเดีย ซึ่งมีการพยากรณ์ไว้ประมาณเจ็ดร้อยปีก่อนหน้านี้ พระเจ้าของเรายังเป็นเยโฮวาห์ยิเร พระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อเรา เพราะเมื่อกษัตริย์เฮโรดดูว่านักปราชญ์ได้หลอกตนเอง โดยกลับไปต่างอื่นก็โกรธและสั่งให้ฆ่าเด็กผู้ชายทั้งหมด ในบ้านเบธเลเฮม และในบริเวณใกล้เคียงที่มีอายุตั้งแต่สองขวบลงมา แต่พระเจ้า ได้จ่ายทูตสวรรค์ให้ไปบอกโยเซฟในความฝันของก่อนหน้านี้ ว่า ให้พาพระกุมารหนีไปอียิปต์ ข้อที่สิบสามถึงข้อสิบสี่ การเดินทางไปอียิปต์และไปอยู่นั้นคงต้องจ่ายเงินจำนวนมาก ถามว่าโยเซฟซึ่งมีอาชีพช่างไม้ จะเอาเงินมากมายขนาดนี้มาจากไหน คำตอบก็คือ จากเครื่องบรรณาการ ที่เหล่านักปราชญ์มอบให้นั่นเอง เพราะของที่มอบให้พระเยซูคือทองคำ คำยาน และหมดยอบ นั่นล้วนแล้วแต่จะเป็นสิ่งมีค่า โยเซฟจึงสามารถออกเดินทางไปอียิปต์ได้ทันทีโดยไม่ต้องรีรออะไร เหล่านักปราชญ์นั้นเป็นผู้นมัสการที่แท้จริง แต่พวกเขามีความมุ่งมั่นที่จะมานมัสการพระเจ้าให้ได้ และได้พบกับพระกุมารเยซู เขาก็ก้มกราบลงนมัสการพระองค์ พร้อมมอบเครื่องบรรณาการ สามอย่างคือ ทองคำ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความเป็นราชวงศ์หรือกษัตริย์ เป็นการยืนยันว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ของคนยิวนั่นเอง คำยานเป็นของมีราคา จ่ายสำหรับ นมัสการพระเจ้า เป็นการสื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า หมดยอบ เป็นของจ่ายสำหรับพิธีศพ ยอห์นสิบเก้า สามเก้าลิงถึงการตายของพระเยซู เป็นการสื่อว่าพระเยซูทรงเป็นมนุษย์ คริสต์มาสนี้ก็สำคัญสำหรับเราทุกๆคน เพราะเรารอคอยเราฉลองเราจัดงานทุกหน่วยงาน ภาครัฐและเอกชน รวมกันจะเริ่มฉลองที่พระเยซูทรงเป็นกษัตริย์ เป็นพระเจ้าและเป็นมนุษย์ที่เราควรนมัสการ และการนมัสการคือการฉลอง ยกย่อง พระเจ้าที่เป็นเจ้าของชีวิตของทุกคน อยากให้เราลองคิดดูว่าเมื่อพระองค์ทรงเป็นทารก นักปราชญ์เหล่านี้ ยังให้คุณค่ากับพระองค์มากถึงขนาดเดินทางเป็นแดมผีเพื่อมานมัสการพระองค์ แล้วพระองค์จะไม่มีค่ามากกว่านั้นหรือเมื่อพระองค์ทรงฟื้นพระชน และทรงสถิตอยู่เบื้องขวาของพระบิดา พระองค์กำลังจะเตรียมที่อยู่เพื่อคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์ พระเยซูทรงเสียสละพระองค์เองเพื่อเราขนาดนี้ คำถามก็คือแล้วเราเป็นผู้นมัสการพระเจ้าแบบไหน อย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีมายังพวกท่าน เป็นความยินดีอย่างยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งหลาย เพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่านคือพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า มาประสูติที่เมืองของดาวิด ลูกาบทที่สองข้อสิบ